สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมนำบรรยากาศนะครับที่พวกเรา ได้เดินทางไปที่ ประเทศญี่ปุ่นที่ฮอกไกโดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าบรรยากาศที่เราไปนั้นจะสนุกสนานแค่ไหน กับการที่เราไปลุยหิมะที่อากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆนะครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆก็พากันไปดูบรรยากาศพร้อมกันกับผมเลยดีกว่านะครับ ว่าบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหน ชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์ให้บ่าวเซาะกราว เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเซาะกราวด้วยนะครับ
ใส่ได้อยู่ดิ
ฮะ
บ่เปิดซิมอยู่พุ่น
โอ้ยเดี๋ยวให้
สวัสดีครับคุณอูวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
219 0122
ไปไหนก็ไป อย่านะ
เราต้องเตรียมยาสามัญประจำประเทศไปนะครับ วันนี้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนบ้างพี่
เดี๋ยวตาย ไม่รู้
รู้สึกยังไงบ้างครับจะเดินทางไปญี่ปุ่น
ดีค่ะ
ตื่นเต้นไหม
พอแล้วไม่สวยไม่เอา
ไม่ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ของเป็นยังไงบ้างเต็มหน้าเลยเต็มจอเลย
มันก็ถอยไปหน่อยในหน้ากูแม่งยิ่งบานอยู่ด้วยเหี้ย
อ่ะเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกถามว่ารู้สึกไงเหรอก็รู้สึกดีนะ มันได้กลับไปเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งไป
น้องเบลจะเอาหิมะมาฝากประเทศไทยไหม
ไม่ค่ะมาถึงก็ร้อนตายเลย
อ๋อ
ละลายหมดแล้ว
บาสเอาอะไรจะเอาอะไรมาฝากประเทศไทยบ้าง
ไม่เอา
ตุ๊กตาญี่ปุ่นเอาไหม
ไม่เอา
นะ นะ
พี่ว่าจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประเทศไทยบ้าง
ไม่อะไร
ไม่มีอะไรฝากเลยเนาะ
เอาตัวเองให้รอดตอนนี้
โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลา 02:07นะครับที่เราจะไปขึ้นเครื่อง จากสุวรรณภูมินะครับเพื่อที่จะไปเป้าที่หมายเราอยู่ที่
ซัปโปโร
ซัปโปโรนะครับพร้อมแล้วเราเดินทางกันไปเลยดีกว่าครับคุณป๋องครับเป็นยังไง
โหง่วงเลยช่วงนี้ ไปดึกเกิน
ดึกตามเคย
เออ
นะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้สาวๆของเราก็เดินทางไปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้คุณมาร์ทเป็นไงบ้างคุณมาร์ท คุณมาร์ทยังหัวเราะเวลาสัมภาษณ์ยังหัวเราะ คุณแม่เป็นยังไง
ดีค่ะดีดี
ตื่นเต้นไหมหัวใจเต้นแรงไหม
ที่สุดเลยค่ะโอ้โห
หัวใจเต้นแรงไหม ตาหลับแล้วลูกตาเริ่มหลับแล้ว พวกสาวๆข้างหน้าลูกตาหลับกันหมดทุกคนแล้วไม่ไหวแล้วตี 2แล้วพี่
ทางเดินที่สองเลี้ยวขวา
นะครับไปทางเดินที่2เลี้ยวขวา
เดินที่สองเลี้ยวขวานะฮะ
นะครับ เลี้ยวขวา เดี๋ยวเราจะต้องดู หมายเลขนะว่าเราจะได้อยู่นั่งอยู่ตรงไหนนะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะครับพี่บาสเป็นไงพี่บาสตาแดงแล้วเนี่ย
ง่วงนอนแล้ว
นอนเลยดิ ตอนนี้เวลา 2:13 น.นะครับเราจะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงในการเดินทางไปถึงที่ซัปโปโร โอเคครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะ ขอโทษด้วยครับ
Remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to the complete stop and the seatbelt sign above you is switched off. ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้เราได้นำทุกท่านมาถึงท่าอากาศยานนิวชิโตเซะซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
5 โมงเช้า5 โมงเช้า 11 โมง
เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา 10:59 น.อุณหภูมิภาคพื้น 7 องศาเซลเซียส เพื่อความปลอดภัย ขอความกรุณาสนิทและสัญญาณแจ้งรัดสายเข็มขัดเหนือศีรษะ
ไม่เห็นหนาวเลย
ไหนใครบอกว่าหนาวไม่เห็นหนาวเลย อยากเดินถอดเสื้อป่ะ พี่ป๋องอยากเดินถอดเสื้อป่ะ เฮ้ยอยากเดินถอดเสื้อว่ะ ตอนนี้เวลาในเมืองไทย 9:23 เรามาถึงสนามชิโตเซเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่อุ๊เป็นไงบ้างรู้สึกวันนี้ อากาศเย็นชิวๆสบายไหม นะพี่อุ๊
เดี๋ยวก็รู้
เย็นดีเนาะ
เดี๋ยวก็รู้
เราต้อง แอบไปพักผ่อน ทีมแบงกอกเรานะครับวันนี้
อันนี้พี่ต่อยนะครับชื่อพี่ต่อยนะฮะเป็น local guide หรือว่าไกด์ท้องถิ่นนะครับเราก็เป็นคนไทยแท้นะฮะแต่มาเสียดุลการหลับแล้วนะฮะต้องหลับนะฮะไม่หลับไม่มีแรงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเรามาเที่ยวในอย่างวันนี้นะเรายิงโปรแกรมยาวเลยชู่พี่ชู่ไม่มีครับผม
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ปรับเปลี่ยนแผนนะครับก็คือเราจะต้องทำเวลาโดยการกินข้าวกล่องบนรถ
เดี๋ยวก็ ทานข้าวไปฟังไปเนาะ
บัสนะครับ
นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ตอนนี้ผมเองก็ หิวกินข้าวมากๆเลยนะอันนี้เขาก็เป็นข้าวกล่องนะฮะ
เรื่องเวลานะฮะเวลาประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเร็วกว่าบ้านเราตั้งนาฬิกากันก่อนนะครับ
ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใส่ให้มาประมาณนี้นะแล้วเราก็กินกันแบบ ชั่วโมงเร่งด่วนเนาะเพราะว่าเราจะได้ทำเวลาเนี่ยครับตะเกียบแล้วผมก็คีบเข้าปากครับทุกคนครับก็กินบนรถด้วยเนาะเนี่ยคีบข้าวไปมันก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นชั่วโมงเร่งรีบของเขาทั้งหมดเลยนะครับ
มันก็ ลำบากเนาะ กินข้าวนั่นข้าวมันก็ตกมาอย่างเงี้ยทุกคน
ก็ครับ
ผมก็เลยมีเกรงใจใครแล้วฮะทุกคนครับผมก็เลยว่าตะเกียบมันคงไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีความหมายสำหรับผมเลยนะ
ทานไปพูดไปเดี๋ยวไม่มีสมาธิ
ผมก็เลยแบบว่าอ่ะตะเกียบผมไม่ใช้แล้วนะอ่ะ
มาฮอกไกโดเนี่ยถือว่า ฮอกไกโดนี่เป็นเมืองนะเขาเรียกว่าเป็นเกาะที่อยู่ด้านบนสุด
เก็บไว้เลยดีกว่าเอาผมไม่ใช้ผมขอใช้ 5นิ้วของผมนี่แหละนะก็จะจิ้มกินอย่างนี้เลยครับทุกคนครับเนี่ยครับ
มีทั้งหมด
อร่อยนะ
พื้นที่เขาจะเยอะมากแต่ประชากร
ก็ กินให้มัน อยู่ได้เนาะ
น้อย
เนี่ยครับจับแบบนี้เลย
2 ชั่วโมง มีจุดพักรถให้1 จุด
ผมไม่สนใจโลกแล้วเพราะว่าเราหิวข้าวมากแล้วก็ต้องทำเวลาด้วยเนาะใครจะกิน
เดี๋ยวขยะพอทานแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดิน
แบบผู้ดียังไงก็กินไปเถอะครับผมขอใช้นิ้วมือดีกว่านะมันถนัดกว่านะครับทุกคนครับ
นะครับเพราะว่า ขยะ ขยะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เดินผ่านขยะขึ้นแล้วต้องเอาขยะลงไปด้วยนะครับเพราะถ้าเราถือขยะลงไปเที่ยวด้วย
ครับก็ระหว่างทางก็กินกันไป รสชาติมันก็โอเค อร่อยอยู่แหละนะ น้องเบลเราก็อร่อยเหมือนกันครับ
ชิ้นนั่นแหละคีบไปจะได้ช็อตเด็ดหน่อยคีบเลยใส่เลย
พี่บาส ขำครับขำ
เร็วๆรอช็อตเด็ดอยู่แล้ว เต็มกระพุ้งแก้มอยู่จะให้ยัดยังไงฮะ แจ๋ว
พี่ป๋อง โอ้โหเต็มปากเต็มคำเลย พี่อูก็ เธออย่ามายุ่งกับฉันฉันจะกิน เอา ระหว่างทางครับดูครับให้ดูวิวบรรยากาศข้างๆสองฝั่งถนนนะครับมันเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะครับในช่วงที่ เรากำลังนั่งแล้วก็ฟังไกด์นะครับเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับให้ฟังเนี่ยครับดูสิครับมันสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ ก็เป็น อีกทริปหนึ่งนะครับที่ทางพวกเราได้มา เปิดประสบการณ์และได้มาท่องเที่ยวกันนะครับ ก็ดูบรรยากาศสวยงามมากนะครับ เนี่ยครับภูเขาสวยงามมากครับเหมือนภาพวาดเลยครับทุกคนครับ นะฮะพาไปดูบรรยากาศกันต่อเลยครับทุกคนครับ กับวิวสองฝั่งฟากนะครับ ว่ามันสวยงามมากๆ
ต้องถ่าย
แต่ถ้าเกิดเปิดฉากก็ดี เฮ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเซาะกราววันนี้เราอยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเราจะมาดูหิมะ หิมะที่นี่เขาขาวแบบฟูสวยมากใช่ไหมผม เฮ้ยผมลืมใส่ไมค์ว่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราอยู่ที่เมือง Triple Terrace นะครับ ก็ซึ่งเป็น ที่เขาแบบสร้างขึ้นมาเป็นเมือง เมืองหนึ่ง เป็นเมืองในเทพนิยายนะครับ ซึ่งสร้างจำลองมา เราก็จะพามาดูบรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชม FC ได้ชมกันว่ามันสุดยอดแค่ไหนเฮ้ ช่วยด้วยแล้ว มาช่วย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 หน่อย โอ้โอ้ โอ้ให้ตายสิ อย่าเล่นเด็ดขาดนะครับ น้ำแข็ง น้ำแข็งกัดมือท่านผู้ชม น้ำแข็งกัดมือดูจับดูดิเย็นไหม เย็นไหม
เย็นครับ
อุ้ยเย็นจริง อุ้ยเย็นจริง โอ้สุดยอดมากเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปให้ FC บ่าวเซาะกราวได้ดูกันนะครับ มาเลยครับเบลมาเลย เบลมาเลย อย่ากลิ้งเหมือนหมูนะ อย่ากลิ้งใจอย่ากลิ้งเหมือนหมูนะ นี่ครับเด็กๆก็ยังเล่นเลยเห็นไหมเนี่ย เออ
ขึ้นทางนี้เหรอ
เฮ้ยท่านผู้ชมครับเก็บร่มได้ครับ เบล เก็บร่มได้ ถือไปเลย เฮ้ทุกคน เดี๋ยวผมจะกลิ้งในหิมะให้ดูนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยให้ตายสิ เฮ้ย ให้ตายสิ เออ ทำอะไรครับ What do you do? โอ้ good ตั้งตั้งตั้งแล้วตั้ง ตั้ง ตั้งตั้งตั้ง ตั้งตั้งโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปั้นต่อปั้นต่อแล้ว ปั้นต่อปั้นต่อ
给你。
เนี่ยครับ น้องๆเขาก็ มาปั้นมาเล่นกันสนุกสนานเนาะ เออ
Yeah, you can.
โอ้โอเค What's your name?
My name is Roy.
Choi.
Roy.
Roy. Where you come from? Right.
Taiwan.
Taiwan. Taiwan. I come from Thailand.
Oh, I see.
Thailand.
Nice to meet you.
Oh. Okay. พอพระอาทิตย์ตกไปปุ๊บเราตอนนี้อากาศก็เริ่มที่จะเย็นมาก นะครับ ก็ทั้ง มือก็เริ่มชา หูก็เริ่มชาเย็นไปหมดแล้ว นะครับ โอ้โหสุดจริง เดี๋ยวดูให้ ทีมงานน้องเบลเราน้องเบลเป็นยังไงวันนี้สัมผัสหิมะน้องเบล
เย็นมากเลยค่ะ
เออ เย็นมากเลย ปิวเป็นไงเย็นไหม
รีบอยู่ค่ะ
วันนี้ไม่เอาหิมะไปฝากที่เมืองไทยเหรอน้ำลายไหล <laughs> อยู่กินข้าว
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาแล้วเนาะ หนาวจริงนะ
เราไม่ทันแล้วเนี่ยเร็ว
เพราะว่า
มัวแต่คอนเทนต์อยู่
เราน่าจะ เขาน่าจะรอเรา3 คน
เออใช่เดี๋ยวอ้างละ
คลิปหลายช็อตเลย เราก็จะเดินทางไปต่อ โอเค สวยสวยครับ พวกเราไปเล่นหิมะจนเปียกตัวไปหมดแล้วครับตอนนี้ ครับทุกคนครับตอนนี้ก็แบบว่าพวกเราหิวกินข้าวมาก
เราก็นึกว่าเปิดแบบหมาทางทะเล
แล้วก็จะสั่งอะไรไม่รู้สั่งอะไรกินไม่รู้ก็คือว่า สั่งอะไรก็กินในนั้นแหละ นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่อุ๊เขาสั่งให้กินนะวันนี้ไม่ต้องกลัว
One เอา Medium one one
L ใช่ไหม
No, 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 last one.
พี่จะต้องคุยยังไงเวลาไปซื้อของอะ one two two three three four four five five อย่างงี้ใช่ไหม บาสเวลาเราสั่งของภาษาญี่ปุ่นเราต้องพูดว่าไงบ้าง
ไม่รู้ มั่ว
ทำไมป๋อง เวลาสั่งของกินญี่ปุ่นสั่งไง
จิ้มอย่างเดียว
จิ้มอย่างเดียว
ดูภาพมันก็จิ้ม
ทำไมสุดยอดแต่เหลา คนบ้านนอกเนาะ
ไม่เอา
ไม่เป็นแล้วกู จะเอามือเปล่าอ่ะพี่จะเอามือเปล่าบ่ เนี่ยนะอันนี้นะ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ last
โอเค โอเคครับของผมได้แล้วนะครับโอ้ยได้สิพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมากฉันจะไม่เคยกินอาหารอย่างนี้หรอก นะพี่ป๋องน่ารักจังเลยตัวเอง ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อบุหรี่กันนะครับ ชิการเรโต ชิการเรโต
シガレット、スーパーマーケット、サービスカウンター。
ไปทางนู้นเหรอ
Service counter in supermarket.
ซูเปอร์มาร์เก็ตอ๋อโอเค thank you thank you เรามาซื้อผิดที่ครับ <laughs> เรามาซื้อผิดที่ ริกาเรโต อาซอลาไซ เฮ้ยไม่ใช่ สวัสดีภาษาญี่ปุ่นเขาว่าไงพี่อุ๊ ฮะ
สวัสดี เล่นหรือว่ามาถ่ายคอนเทนต์เขาเนี่ย ไม่ไหวมั้ง เราอ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปดูไฟข้างหน้าฮะมาครับมา เดินดีๆนะครับ นี่ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมไปติดตามรับชม Ep.2 กันต่อแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ